ส่วนรองแชมป์นะครับก็รับเงินรางวัลไปครึ่งหนึ่งครับ 25,000 บาทครับ เป็นเพชรน้ำหนึ่ง สส.ปกรณ์ครับ
ไปขึ้นไปเหมาะรับรางวัล
รอคอยนะครับ การแข่งขันในมวยรอบดาวรุ่งภาคอีสานครับเชื่อว่าโครงการแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปรับชมของเรากันต่อเลยนะครับ
น้องครับพี่ถามนิดนึงโทษทีครับ
ครับ
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
โดนก้าวแทงครับ แล้วชาทั้งตัวเลย
เห็นแฟนๆคอมเมนต์มาว่าจังหวะที่ทำให้เราจุกจังหวะถีบไหมเกี่ยวกันไหม
ไม่ครับ มันตอนก้าวแทงครับ
ไอ้จังหวะที่โดนถีบไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยใช่ไหม
ครับ
จังหวะขึ้นมานั้นโดนก้าวแทงจังหวะนั้นไม่ทันระวังตัวหรือว่าไงครับ
ไม่ทันระวังตัวครับ
เสียดายไหมน้อง
เสียดายครับ
คิดไหมว่าจะ จบแบบเราไม่ได้แชมป์อ่ะ
ไม่ครับ
ในใจลึกเราก็หวังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ชิงแชมป์นะคู่เพชรน้ำหนึ่ง
คิดว่าถ้าเกิดไม่โดนจังหวะนั้นชุดนั้นนี่เกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
น่าจะดีกว่านี้ครับ
เสียดายไหมเหมือนอาวุธก็ยังไม่ทันได้ออกอะไรมากมายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าไม่โดนจังหวะนั้นนี่เกมต่อไปยกต่อไปเราเอาอะไรมาสู้ครับเราคิดว่าเราจะสู้ยังไง
จับในครับ
เราก็พยายามหมดยกนั้นก็พยายามจะจับในตี
ครับ
แต่ว่าวันนี้ โชคไม่เข้าข้างเรานะน้องนะ
ครับ
เสียดายเสียดายน้องเสียดายแทน
เฮ้ยวันนี้จริงๆแล้วเรากะวางแผนว่ายังไงเนาะช่วงแรก
ว่า ยกหนึ่งยกสองจะ
ๆมากินครับ
ฮุก
อะไรจะคุมเกมไว้ก่อนนะ
จะฮุก ครับ แล้วก็จับยกสามยกสี่ครับ
มันยาก
วันนี้ก็ทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับน้อง
ก็ ขอโทษ FC ทุกคนครับ
ไม่เป็นไรครับน้องเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
ก็เป็นกำลังใจให้เพชรน้ำหนึ่งนะครับก็